สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกันหน่อยนะครับสำหรับวิชา Computer Programming นะครับคำนี้นะครับ
While.
While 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 นะครับ ก็ออกเสียงยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราออกเสียงแบบลอง search ด้วยภาษาก็ได้นะครับ สมมุติเราพูดว่า why เห็นไหมครับ เราจะได้คำนี้ออกมา
Here's a matching video.
เราจะได้คำนี้ออกมา เราก็ต้องพูดดีๆนะครับ while เราถึงจะได้คำนี้ออกมา
This is the definition of while. A period of time.
ก็ความหมายนะครับก็คือขณะใดขณะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใน Google เนี่ยมันจะสอนให้เราพูดได้นะครับ ก็ต้องเรียนกับมันนิดนึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
While.
ก็เนี่ย learn to pronounce นะครับ ก็ดูเขาจะเขียนตรงนี้ให้นะครับ ให้อ่าน WAI ก็ Y แล้วก็มี L เข้ามาด้วย ก็คือ while อะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะว่าเราจะ practice ได้ไหม while good job เห็นไหมครับ another one while เราลองพูด y เฉยๆนะ y ที่แบบ y นะครับทีนี้ y เนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ต้องมี l เข้ามาด้วย ก็คือ while y y y นะ ประมาณว่า y นะ แล้วก็มี l เติมท้ายเข้าไป เอาลองใหม่นะครับ while good job นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็พูดให้ถูกนะครับ while loop นะครับ ก็พยายามนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าถ้าพูด while เฉยๆก็โอเคแหละ แต่ว่ามันจะเห็นว่าในภาษาอังกฤษมันไม่ได้ครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ